สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถสปอร์ตคาร์ในยุค เก้าสิบ รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้นะครับ เป็นรถค่ายญี่ปุ่นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ราคามือสองณปัจจุบันถือว่าคงที่มันเหมาะสำหรับใครที่อยากได้รถคูเป้ในยุค เก้าสิบ มาใช้งาน แบบค่าบำรุงรักษาต่ำๆ
เงียบหนึบประหยัดรวมกันเป็นหนึ่ง สุดยอดแห่งความคุ้มค่า อย่าง West Lake
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา
อะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพ คอยจุดระเบิด สายหัวเทียน กาวอเนกประสงค์ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ลูกลอยครบชุด ผ้าเบรก มอเตอร์พัดลมที่ Top Performance
Honda Prelude สองจุดสอง S Gen ที่ สี่ รหัส บี เอ แปด ขอขอบคุณพี่โด่งสมาชิกทางช่อง ที่รถคันนี้ไหมลุงทดลองขับและรีวิว และสมบัติผัดกันชม หากใครสนใจดูรายละเอียดได้ที่คอมเมนต์ครับ Prelude เป็นรถในกลุ่มสปอร์ตคาร์หรือว่า S Segment ของทางค่าย Honda ตอนที่เปิดตัวในยุคนั้นถือว่าสร้าง Impact หรือผลกระทบต่อวงการรถยนต์เป็นอย่างมากครับ โดยเฉพาะในกลุ่มสปอร์ตคาร์เพราะมันล้ำยุคกว่าใคร โดดเด่นทั้งภายนอกและภายใน ยกตัวอย่างเช่นไฟหน้าครับ ยุคนั้นเขาจะนิยมไฟ pop-up แต่คันนี้เป็นไฟยาวแนวขวาง บอดี้สไตล์คูเป้ที่เป็นแบบ Grand Tour หน้ายาวหลังสั้น ระบบขับเคลื่อนที่เป็นเครื่องยนต์วางขวางขับหน้า ในส่วนระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่เป็น โฟร์ ดับเบิลยู เอส นะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าล้อกระดิกทำให้เลี้ยวในความเร็วสูงได้วงที่แคบมากๆ ภายในห้องโดยสารที่เป็นแบบ Dual Cockpit ซึ่งยังใช้มาจนถึงรถสปอร์ตในยุคปัจจุบันครับ และเรือนไมล์ที่เป็นแบบยาว ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของรถรุ่นนี้ เราจะเห็นเรือนไมล์แบบนี้ได้อีกรุ่นหนึ่งก็คือใน Honda Step Wagon เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า สิ้นสุดในปี สองพันหนึ่ง มีทั้งหมด ห้า เจนครับ เจนที่ หนึ่ง เอส เอ็น ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เจนที่ สอง เอ บี บี เอ หนึ่ง บี เอ สอง บี เอ สาม บี เอ หก ในปี หนึ่งเก้าแปดสอง เจนที่ สาม บี เอ สาม บี เอ สี่ บี เอ ห้า บี เอ เจ็ด ในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เจนที่ สี่ บี เอ แปด บี เอ เก้า บี บี หนึ่ง ถึง บี บี สี่ ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง และเจนที่ ห้า บี บี ห้า ถึง บี บี เก้า ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด โดยใน สาม เจนแรกจะอยู่ในกลุ่ม sport compact หลังจากนั้นจะอยู่ในกลุ่มสปอร์ตคาร์ ในส่วนของกลุ่ม sport compact นะครับ จะถูกแทนที่ด้วย Honda Integra กับ Honda ซี อาร์ เอ็กซ์ ตลอด ยี่สิบสอง ปีทั้ง ห้า Generation มียอดขายรวมสะสมทั่วโลกมากกว่า แปดจุดสาม แสนคัน รถที่เอามารีวิวในวันนี้ Honda Prelude สองจุดสอง S Gen ที่ สี่ รหัส บี เอ แปด โฉมนี้เริ่มต้นในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สิ้นสุดในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด คันนี้จดทะเบียนในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า รถที่มีขายในบ้านเราเป็นแบบนำเข้าทั้งหมดนะครับ ขึ้นอยู่กับว่านำเข้าจาก Honda Car หรือนำเข้าจาก K Market ในส่วนของ Honda Car นะครับ เท่าที่ลุงจำได้เดี๋ยวจะมีอยู่ สอง รหัสก็คือ บี เอ หนึ่ง กับ บี เอ สี่ มาดูเครื่องยนต์กัน ฝากระโปรงหนักครับ ที่เกี่ยวฝากระโปรงจะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ เห็นหลายๆคนไปเกี่ยวบริเวณนี้หรือตรงนี้ ทำให้ใช้งานไปนานๆนะครับ ฝากระโปรงมันบิด เครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้าวางขวาง ขับสอง ขับหน้า ขับวาล์วด้วยสายพาน ขนาด สองจุดสอง ลิตร รหัส เอฟ สอง สอง เอ สี่ สูบเรียง Single Overhead Camshaft Sequential Multipoint Fuel ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยสามสิบสาม แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ สี่ สปีด แต่หลายคนนะครับจะชอบเครื่องยนต์ เอช ยี่สิบสอง เอ มากกว่า เพราะว่ามันเป็นเครื่อง วีเทค ครับ เพลทและเลเบลที่รถเดิมคุณจะต้องมีในห้องเครื่อง สาม จุดครับ หนึ่ง สอง และ สาม ครับ บนฝากระโปรง สอง จุดครับ หนึ่ง และ สอง ครับ เลขเครื่องจะอยู่ตรงนี้ครับ สำหรับเลขตัวถังอยู่ตรงนี้ครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ศูนย์ถึงร้อยประมาณ สิบจุดสาม วินาที top speed สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยว ห้าจุดห้า เมตรครับ ช่วงล่างเป็นแบบอิสระทั้ง สี่ ล้อ double wishbone พร้อมทั้ง coil spring ระบบเบรกเป็นดิสทั้ง สี่ ล้อสำหรับ เอ บี เอส ถือว่าเป็น option ครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด สองศูนย์ห้า ห้าห้า สิบห้า ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ หนึ่งเก้าห้า จนถึง สองสองห้า ปัจจุบันคันนี้ใส่ยางขนาด สองหนึ่งห้า สี่ห้า สิบเจ็ด กำลังสวยครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนักรถอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ตัน มิติตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่ จุดเจ็ดหก ยาว สี่จุดสี่สี่ สูง หนึ่งจุดสองเก้า เมตร ฐานล้อมีความยาว สองจุดห้าห้า เมตร หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม และตัวหลังคาเป็นแบบซันรูฟครับ โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque body style coupe แพลตฟอร์ม บี เอ แพลตฟอร์มครับ ถังน้ำมันมีขนาด หกสิบ ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมัน เก้าสิบห้า แต่จูนใช้ อี ยี่สิบ ได้ครับ มาดูภายในกัน กุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับ ป้ายแดงมีมาให้ สาม ดอก กระจกทุกบานผลิตจากอาซาฮีครับ ประตูฝั่งที่นั่งคนขับวัสดุ soft touch ผ้า นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูป สวิตช์ควบคุมกระจกทั้งสองบานเป็นอัตโนมัติหนึ่งบาน ล็อกกระจก ล็อกประตู ช่องแอร์จะต่อมาจากช่องนี้ครับ ช่องเก็บเอกสารลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับ เลเบลที่เสา บี ครับ เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับมือได้สี่ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ปรับพนักพิง มี memory เบาะนะครับให้หนึ่งตำแหน่งเป็นแบบ mechanic เอาไว้เวลาที่เราเปิดให้คนเข้าด้านหลังเข้าไปนั่งแล้ว เวลาเรากางเบาะออก มันจะอยู่ในตำแหน่งเดิมครับ และตรงนี้เป็นแบบที่ปรับพนักพิงละเอียดครับ ปรับได้ประมาณ สิบ คลิก ที่เปิดฝากระโปรงหลังและที่เปิดฝาถังน้ำมัน ล็อกได้นะครับ กันคนขโมย มีแป้นพักเท้าเป็นแบบพลาสติกมาให้ครับ ที่เปิดฝากระโปรงหน้า ช่องเก็บเหรียญ เปิดปิดระบบ cruise control เปิดปิดหลังคาซันรูฟ พวงมาลัยเป็นแบบสี่ก้านหุ้มด้วยหนัง วงกำลังดี ขนาดจับกระชับมือ แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ปรับได้สองทิศทางขึ้น ลง ระบบ Cruise Control จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อความเร็วเกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปครับ และต้องเปิดการทำงานที่ปุ่มนี้ก่อน ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายมือ ปรับได้ สาม ระดับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟหน้าอยู่ทางด้านขวามือ เรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลแบบยาวทั้งคอนโซลจากซ้ายไปขวา นาฬิกาดิจิตอล น้ำมัน อุณหภูมิ วัดรอบ ตำแหน่งเกียร์ ไมล์ความเร็วได้ถึง สองร้อยยี่สิบ ครับ แดชบอร์ดและคอนโซลกลางออกแบบได้ดูล้ำยุคมากครับ ยิ่งถ้าเป็นรุ่นตัวท็อปนะครับ ตัวหน้าจอจะเป็นแบบ Full Digital สำหรับห้องโดยสารนะครับ มันถูกออกแบบในลักษณะ Dual Cockpit ซึ่งเทคโนโลยีหรือระบบการออกแบบตัวนี้ยังใช้มาจนถึงรถในยุคปัจจุบัน ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน สี่ ช่อง วัสดุบริเวณนี้เป็น soft touch ทั้งหมด นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูป ช่องแอร์วางคู่กัน สอง ช่อง ระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อกนะครับ โหมดการใช้งาน ปรับอุณหภูมิ ไล่ฝ้าด้านหน้า ไล่ฝ้าด้านหลัง อากาศภายในภายนอก เปิดปิดแอร์คอมเพรสเซอร์ เปิดปิดการทำงาน ปรับแรงลมได้ สี่ ระดับ แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอล ซึ่งลุงเคยรีวิวเอาไว้แล้วนะ วิทยุมีขนาดวันดิน ด้านล่างเป็นช่องเก็บของ ลึกประมาณครึ่งฝ่ามือ พื้นเป็นพลาสติกครับ ที่เขี่ยบุหรี่ และที่จุดบุหรี่ครับ เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ สี่ สปีดนะครับ โหมดการขับขี่มีอยู่ สอง โหมด normal กับ Sport ไฟตัดหมอกด้านหน้า สวิตช์ไฟฉุกเฉิน ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา พับกระจก เบรกมืออยู่ทางด้านพวงมาลัยขวาครับ วัสดุเป็นเหล็กหุ้มด้วยยูริเทน และหุ้มด้วยหนังเพื่อความหรูหรา ช่องเก็บของกระจุกกระจิก ลึกประมาณ สอง นิ้วฟุตนะครับ สามารถวางแก้วขนาด สามสิบ สามสิบสอง ออนซ์ได้ ที่พักแขนวัสดุเป็นผ้าหุ้มชนิดเดียวกับเบาะนะครับ ด้านในบุด้วยฟองน้ำ ความรู้สึกในการเท้าแข็งไปนิดนึง ข้างใต้เป็นช่องเก็บของลึกประมาณหนึ่งฝ่ามือ พื้นด้านล่างเป็นพรมรองครับ ตำแหน่งกับคันเกียร์ถือว่าดีครับ เวลาใช้งานจริง ที่พักแขนทางด้านขวามือ หุ้มด้วยผ้าครับ ความรู้สึกในการเท้าค่อนข้างแข็งแต่ไม่ลื่น ระยะกับพวงมาลัยทำได้ดีครับ เก๊ะเก็บของด้านหน้า ถือว่าเป็นข้อด้อยของรถรุ่นนี้ครับ เพราะว่าเล็กมากๆ ลึกประมาณแค่ สาม นิ้วฟุต เก็บของอะไรแทบไม่ได้เลยครับ กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสง ความกว้างกำลังดี ความยาวสั้นกว่าตัวรถไปนิดเดียวจริงๆครับ ไฟส่องแผนที่ไม่มีมาให้ มีแต่ไฟส่องห้องโดยสารครับ ม่านบังแดด วัสดุโดยรวมไม่ค่อยดีนัก ด้านในเป็นกระดาษอัด บุด้วยฟองน้ำ ด้านนอกนะครับ ฝั่งหนึ่งจะเป็นวัสดุชนิดเดียวกันกับผ้าหลังคา อีกด้านหนึ่งจะเป็นสักหลาดครับ มีกระจกส่องหน้ามาให้เฉพาะทางด้านซ้ายมือ ขนาดเหมาะสมกับตัวรถ มือจับหลังคาไม่มีมาให้นะครับ เนื่องจากว่าตัวห้องโดยสารเนี่ยมันค่อนข้างต่ำ เวลาเข้ามานั่งและจม อาจจะกระแทกศีรษะได้ ฉะนั้นเขาเลยมีไว้ตรงที่เสา เอ เฉพาะทางฝั่งด้านข้างคนขับเท่านั้น วัสดุบุหลังคาทำได้ดีครับ ซับเสียงได้ดี มีหลังคาซันรูฟมาให้ด้วยครับ เนื่องจากว่าพื้นที่หลังคาค่อนข้างสั้นนะครับ เลยทำให้ตัวซันรูฟเนี่ยจะต้องออกไปในลักษณะที่เป็น gap ด้านหลัง ถ้าเป็นลักษณะซันรูฟแบบนี้ไม่แนะนำให้เปิดและขับในความเร็วสูงครับ เพราะเวลาที่ตัวรถเหวี่ยงตัวมันอาจจะทำให้ซันรูฟบิดใช้งานไปนานๆน้ำรั่วเข้าห้องโดยสารได้ครับ เบาะที่นั่งคนขับมาในแบบ bucket seat คนหัวใจสปอร์ตต้องชอบครับ วัสดุเป็นผ้านะครับ บริเวณที่สัมผัสกับร่างกายเราจะเป็นผ้าลาย มีทั้งลายเสือลายตุ๊กแกมีสีสันหลากหลายครับ บริเวณด้านข้างจะเป็นผ้าทึบ ตัวเบาะใหญ่กว้าง ยาว แบ นั่งสบาย พนักพิง ปีกเบาะค่อนข้างใหญ่นะครับ คนตัวใหญ่ๆเนี่ยนั่งแล้วมีอึดอัด หัวหมอนเป็นแบบ fix ตำแหน่งแค่พอใช้งานได้ครับ เบาะด้านข้างคนขับเป็นแบบปรับมือได้สี่ทิศทาง เดินหน้าถอยหลังปรับพนักพิง ระดับสายตาลุงอยู่สูงกว่ากึ่งกลางกระจกประมาณครึ่งนิ้วครับ legroom จุดที่แคบที่สุดมีอยู่หนึ่งกำปั้น พื้นที่วางเท้าออกแบบได้ดีมาก เหยียดขาได้สุดทั้งสองเท้า เวลาที่เราเหยียดขาสุดแล้วมีระยะห่างจากคอนโซลสองนิ้วครับ Headroom มีอยู่สี่นิ้วครับ กระจกประตูลงได้สุดทั้งสองบาน ประตูจะเปิดได้กว้างกว่ารถทั่วไป เพราะเป็นแบบคูเป้ครับ การออกแบบโดยรวมของรถรุ่นนี้ ถือว่าเอาใจใส่คนขับมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่นที่พับเบาะเขาจะมีตำแหน่งเอาไว้ให้เฉพาะคนขับใช้งานได้ทั้งนั้นเลยครับ วิธีเข้าเบาะแถวสองครับ ดึงแล้วพับ ด้านหลังเบาะคู่หน้าจะมีช่องใส่กระสานหรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้แค่หนึ่งช่องทางฝั่งเบาะด้านข้างคนขับครับ ด้านหลังคอนโซลกลางเป็นที่เขี่ยบุหรี่ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถสปอร์ตคาร์แบบสี่ที่นั่งก็จริง แต่มาในลักษณะสองบวกสองครับ ที่นั่งด้านหลังเป็นแบบ dog seat ตัวเบาะนั่งลึกและจมครับ ถ้าคนตัวใหญ่นั่งเนี่ยมันจะกดหน้าท้อง แต่พนักพิงอยู่ในองศาที่ดี ตามสไตล์ของรถในยุคนั้นนะครับ ไม่มีหัวหมอนมาให้ Headroom มีอยู่สองนิ้วครับ แต่เวลานั่งจริงนะครับ จะร้อนศีรษะมาก เพราะว่าหัวเราเนี่ยออกมาอยู่ตรงกระจกด้านหลัง ถ้าแดดเปรี้ยงๆครับ อุณหภูมิหรือความร้อนมันจะแผ่ลงมาที่ศีรษะ Legroom เป็นศูนย์ครับ พื้นที่วางเท้าลำบากมากๆ เนื่องจากว่ารางเบาะด้านหน้าต่ำทำให้เราขยับพื้นที่ได้แค่ หนึ่งถึงสอง นิ้วเท่านั้นเองครับ เนื่องจากว่าเป็นรถแบบสองบวกสองนะครับ ตำแหน่งคนที่ห้าเนี่ยเลยไม่มีมาให้ มันเลยกลายเป็นเฟรมแข็งแบบนี้ครับ สำหรับคอนโซลกลางของรถรุ่นนี้จะมีอยู่สองแบบ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เราเรียกว่าคอนโซลสั้นนะครับ ถ้าเป็นคอนโซลยาว มันจะยาวมาจนถึงเบาะแถวสองเลย และจะเป็นช่องเก็บของด้วยครับ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้ สอง วิธี หนึ่ง สวิตช์ภายในห้องโดยสาร สอง ไขกุญแจที่ฝาท้ายครับ จะมีพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระอยู่ สี่ร้อยสี่ ลิตรครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นตัวท็อปเนี่ย ฝั่งด้านเบาะที่นั่งแถวสองด้านหนึ่งมันจะสามารถพับได้ให้เราใส่ของยาวๆ ยกตัวอย่างเช่นถุงกอล์ฟได้ครับ วางกระเป๋าในแนวตั้งไม่ได้ครับ ไฟห้องเก็บสัมภาระอยู่ตรงนี้ครับ แม่แรงอยู่ตรงนี้ครับ ล้ออะไหล่เดิมนะครับ จะเป็นล้อกระทะ อันนี้เขาเอาล้อติดรถเนี่ยมาเป็นยางอะไหล่แทน จะสังเกตได้นะครับ มันจะสูงกว่าขอบโฟมนิดนึง ข้อดี หนึ่ง รูปร่างหน้าตาการออกแบบทั้งภายนอกและภายใน ยังดูร่วมสมัยไม่เก่า สอง เครื่องยนต์ทนทาน สมรรถนะดี อะไหล่เครื่องเกียร์ถูก ใช้ร่วมกับรถหลายรุ่น สาม พวงมาลัยดี ช่วงล่างดี balance รถดี ความเร็วสูงไว้ใจได้ สี่ ค่าบำรุงรักษาต่ำเมื่อเทียบกับรถสปอร์ตคาร์ด้วยกัน ห้า ราคามือสองแทบไม่ตก ถือไว้กำไรใช้เวลาขายออกได้ตังค์เพิ่มครับ ข้อเสีย หนึ่ง อัตราสิ้นเปลืองกินดุเพราะเป็นเทคโนโลยีเก่าและน้ำหนักตัวรถเยอะ สอง การเข้าออกห้องโดยสารทำได้ยากเพราะเบาะต่ำ แถวสองเป็นแบบ dog seat สาม body part หายากของเล่นของแต่งไม่ถูก สี่ รถสภาพเดิมดีๆหาได้ยาก ส่วนใหญ่มักเอาไปแต่งแล้วทำกลับมาหลอกขายครับ ห้า ต้องใช้อู่เฉพาะทางดูแลในบางเรื่อง อาการประจำรุ่นถือว่าเป็นสปอร์ตคาร์ที่ปัญหาไม่เยอะครับ หนึ่ง ซันรูฟผุซ่อมได้ หรือจะเอาของ Gen ห้า มาใส่ได้ครับ สามารถดัดแปลงได้ สอง ระบบ โฟร์ ดับเบิลยู เอส นะครับ สมัยก่อนเป็นแบบกลไกหรือว่า mechanic ถ้าใช้งานในสมัยนี้เนี่ยค่อนข้างไว้ใจได้ยาก ฉะนั้นการถอดปลั๊กออกถือว่าเป็นวิธีที่ดีครับ สาม ระบบความร้อนตามภาษารถเก่า หม้อน้ำ วาล์วน้ำ ปั๊มน้ำ พัดลมหน้าเครื่อง เคลียร์ทีเดียวให้จบครับ สี่ ระบบเกียร์เป็นเทคโนโลยีเก่าตามสภาพตามอายุรถ แต่ซ่อมง่ายราคาไม่แพง ห้า ระบบแอร์ขึ้นอยู่กับสารตั้งต้นหรือว่ารถที่คุณได้มา แปลงมามากขนาดไหน แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นระบบ หนึ่ง สาม สี่ เต็มระบบเย็นแน่นอนครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง เจ็ดถึงแปด กิโลลิตร นอกเมือง สิบถึงสิบเอ็ด กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ กิโลลิตร ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์เป็นหลัก คู่เปรียบในยุคนั้น หนึ่ง Toyota Celica สอง Nissan สองร้อย แซด เอ็กซ์ และ สาม Mitsubishi Eclipse ราคามือหนึ่งทุกรุ่นย่อยในยุคนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าใครนำเข้า เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งล้านสองแสนจนถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาท สำหรับออปชันนะครับ เป็นแบบติ๊กเลือกเอา ราคามือสองณปัจจุบันต่ำสุดก็คือ หนึ่งแสนแแปดหมื่น บาท สูงสุดตอนนี้ที่ลุงเห็นก็คือ สามแสนห้าหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับปีเครื่องยนต์ สภาพและของแต่งตรงยุคหรือเปล่าครับ กับ Honda Prelude นะครับ โดยส่วนตัวมีมุมมองอย่างนี้ มันเหมาะสำหรับคนที่ชอบความแตกต่าง อยากได้รถ เก้าสิบ ที่เป็นแบบคูเป้ แต่ค่าบำรุงรักษาค่อนข้างต่ำ เพราะถ้าเราตัดเรื่อง body ไป ตัวเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นรุ่นเดียวกับ Honda Accord เลย ฉะนั้นในเรื่องของการซ่อมบำรุงง่ายมาก การดูแลรักษาไม่แพงครับ ติดแก๊สได้ทน ลองตัดสินใจกันดูครับ กับงบประมาณ สองแสน จนถึง สามแสนห้าหมื่น บาท คุณจะสามารถหารถแบบนี้มาใช้งานได้ ถ้าคุณรักรถ เราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ Honda Prelude Gen สี่ นะครับ ทัศนวิสัยเสา A เสา B ไม่มีปัญหานะครับ เสา C ใหญ่หน่อยนะ บางเหลี่ยม บางรถได้เป็นคัน การใช้งานโดยทั่วไปนะครับ ช่วงล่างดีมาก เครื่องยนต์สมรรถนะการขับขี่ดี ขับ สองร้อย เนี่ย สบายๆครับ สำหรับในเรื่องของ ดับเบิลยู โฟร์ เอส โดยส่วนตัวสมัยนี้คนส่วนใหญ่ถอดปลั๊กออกหมดแล้วครับ เพราะไม่รู้ว่ามันจะมีอาการหรือมีปัญหาตอนไหน เพราะฉะนั้นมีความเสี่ยงอยู่ ถ้าใครจะหามาเล่น แนะนำให้ดูที่บอดี้เป็นหลักครับ ส่วนเครื่องยนต์ไม่มีปัญหาครับ หาซื้อได้สบายๆ